สามารถเล่นทั้งสโมสรแล้วก็ทีมชาติได้อย่างยอดเยี่ยม
มันมีพัฒนาการในตัวของมันทุกๆวัน
สวัสดีครับ ผมชูริซ่านะครับคอรัมนิสปอร์พูรัสตาซ็อกเกอร์นะครับวันนี้เรากลับมาเจอกัน วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด เมษายนนะครับวันนี้โปรแกรมฟุตบอลยังเข้มข้นน่าสนใจนะครับผมจะโฟกัสไปที่การวิเคราะห์นะครับสองคู่ในฟุตบอลลีกใหญ่และลีกรองรวมถึงแนะนำฟุตบอลยิงกันเยอะอีกหนึ่งคู่เหมือนเช่นเดิมนะครับก่อนอื่นนะครับขอขอบคุณแล้วก็แนะนำนะครับกลุ่มฟุตบอล วี ไอ พี เก้าหนึ่งหนึ่ง Sport Club กลุ่มฟุตบอล วี ไอ พี นะครับที่มีทรรศนะฟุตบอลทั่วโลกคัดมาแจกกันให้แบบจัดเต็มเข้ามาในกลุ่มได้ตามลิงก์ที่ปักหมุดเอาไว้และเย็นวันนี้มีการไลฟ์วิเคราะห์ฟุตบอลเหมือนเช่นเดิมนะครับวันนี้ครับคู่แรกไปกันที่ลาลีกาสเปนนะครับเป็นการเจอกันระหว่างเรอัลเบติสพบกับเซบียาคู่นี้เป็นดาร์บี้แมตช์นะครับทำให้ใส่กันเต็มที่แน่นอนโดยเรอัลเบติสรุ้นโควต้ายุโรปนะครับและฟอร์มช่วงหลังกลับมาดีนะครับหลังจากได้อิสโก้ฟิตกลับมาปั้นเกมนะครับอย่างไรก็ตามนะครับผมมองว่านักเตะตำแหน่งอื่นของเบติสเนี่ยดูฟอร์มตกลงไปนะครับรับมือกับทางเซบีย่านะครับซึ่งในยุคของกุนซือกีเก้ซานเชสฟอเรสพวกเขาผลงานกลับมาดีนะครับสิบเอ็ด เกมหลังสุดแพ้เพียงแค่ สอง เกมนะครับแท็กติกการเล่นมีความรัดกุมจังหวะโต้กลับหวังผลได้คู่กองหน้าอย่างอีซักโรเมโรกับยูเซฟเอนเนเซรีเล่นกันเข้าขานะครับและเกมรับคู่เซนเตอร์โรอิกบาเดกับเซร์คิโอรามอสเนี่ยยืนกันเหนียวแน่นะครับเจอกันชั่วโมงนี้ผมดูแล้วสูสีทันกันเป็นบอลสามหน้านะครับผมแนะเชียร์สองหน้าของทางทีมเยือนนะครับเชื่อว่าเซบีย่าวันนี้จะมีหนึ่งแต้มติดมือกลับออกมาได้เชียร์เซบีย่านะครับ ส่วนคู่ต่อมาครับไปกันที่ฟุตบอลลีกรองดิวิชั่น หนึ่ง เอ เบลเยียมโซนรุ้นแชมป์นะครับเป็นการเจอกันระหว่างแสงชินลัวเปิดบ้านพบกับอันเวิร์บคู่นี้เทียบศักยภาพถือว่าพอฟัดพอเหวี่ยงกันนะครับแต่แรงจูงใจโมเมนตัมตอนนี้แสงชินลัวรุ้นแชมป์นะครับและการที่ล่าสุดบุกไปชนะคู่แข่งสวยหรูตัวนี้ครับทำให้พวกเขากลับมามีรุ้นแชมป์นะครับวันนี้ได้กลับมาเล่นในบ้านนะครับสภาพทีมของเทรนเนอร์อเลสซานเดอร์เบรซินถือว่าพร้อมรบนะครับรับมือกับทางอันเวิร์บนะครับซึ่งผลงานช่วงหลังแย่จัดนะครับแพ้ถึง สี่ จาก ห้า เกมหลังสุดสถานการณ์ลอยตัวไม่มีอะไรต้องลุ้นนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ไม่ต้องคิดเยอะซื้อใจบอลรุ้นแชมป์ที่เล่นต่อหน้าแฟนบอลนะครับสุดท้ายเชื่อว่าแซงชินลัวจะสามารถเอาชนะได้ตามต้องการเชียร์แซงชินลัวนะครับแล้วก็ปิดท้ายครับไปกันที่ฟุตบอลยิงกันเยอะวันนี้ผมแนะนำหนึ่งคู่นะครับในฟุตบอล ทิปเปเดเกนนอร์เวย์นะครับเป็นการเจอกันระหว่างโมพบกับเฮาเกซุนผมมองนะครับว่าคู่นี้รูปเกมน่าจะเปิดนะครับและสุดท้ายจะยิงรวมกันถึงสามประตูได้ตามที่ต้องการเชียร์ยิงกันเยอะระหว่างโมพบเฮาเกซุนนะครับวันนี้ครับสามคู่ในคลิปนี้ฟุตบอลคืนวันอาทิตย์นะครับเชียร์เซบีย่าเชียร์แซงชินลัวและเชียร์ยิงกันเยอะโมพบกับเฮาเกซุนขอทุกท่านเชียร์บอลแบบมีความสุขนะครับเฮงๆรวยไปเจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิก Sport Club Channel ทุกช่องทางครับ รวมถึงสมาชิกกลุ่มกูรูเก้าหนึ่ง Sport Club ทุกท่านด้วยครับ ผมอธิคมก้าวล้วนครับ วันนี้ตามมาจากทีมหน้าเชียร์ฝากกันไว้ให้สำหรับค่ำคืนวันอาทิตย์วันนี้ ยี่สิบแปด เมษายนนะครับฟุตบอลทีมใหญ่ๆ ลงเตะกันเพียบไปหมดในค่ำคืนวันอาทิตย์วันนี้ เลือก สาม คู่น่าเชียร์ที่สุดมาฝากกันสำหรับค่ำคืนวันอาทิตย์วันนี้นะครับ คู่แรก สองทุ่มครับ เกมเซเรียอิตาลีโบโลญญาวันนี้เปิดบ้านรับการมาเยือนของอูดิเนเซ่นะครับโบโลญญานี่อย่างที่ทราบกันดีว่าพวกเขาเป็นทีมที่กำลังลุ้นพื้นที่ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกแบบเต็มตัวนะครับปัจจุบันก็กำลังไล่ล่าทีมอย่างพวกโรม่าหรือพวกนี้อยู่กำลังไล่มิลานอยู่นะครับเจอกับอูดิเนเซ่ที่กลางสัปดาห์เพิ่งลงเตะมาแม้ว่าจะเตะแค่ยี่สิบนาทีแต่ก็ยังแพ้โรม่านะครับช่วงนี้อูดิเองก็กำลังดิ้นรนสุดตัวเหมือนกันแต่ว่าช่วงหลังนี่ฟอร์มไม่ดีเลยนะครับไม่ชนะใครมาหกเกมรวดนะครับเพราะฉะนั้นเกมนี้เล่นบ้านโบโลญญาผมยังชอบเจ้าบ้านนะครับเจ้าบ้านที่มีตัวรุกครบๆอย่างพวกโจชัวเซิร์กซีอเล็กซิสซาลาแมเกอร์พวกนี้ดีกว่าและเกมนี้น่าจะชนะทางด้านของอูดิเนเซ่ได้ลุ้นว่าจะชนะขาดให้เห็นหรือเปล่าเท่านั้นเองนะครับ ขยับมาในรอบสี่ทุ่มครึ่งครับคู่แรกบุนเดสลีกาเยอรมันไมซ์วันนี้มีคิวเปิดบ้านรับการมาเยือนของ เอฟ ซี โคโลนนี่การเจอกันของทีมที่ กำลังลุ้นหนีตกชั้นนะครับในศึกฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันแบบสุดตัวไมซ์อันดับสิบหกมียี่สิบเจ็ดคะแนนส่วน เอฟ ซี โคโลนอันดับสิบ เจ็ดมียี่สิบสองคะแนนเกมนี้ถ้าไมซ์ชนะโอกาสในการรอดตกชั้นจะถือว่าสูงมากๆนะครับอย่างน้อยก็ต้องชนะไว้ก่อนนะครับเล่นในบ้านวันนี้เนี่ยแม้ว่าไมซ์จะไม่มีพวกอีแจซงหรือว่า โทนี่คลอสนะครับแต่ผมยังมองว่า เจ้าบ้านยังดีกว่านะครับไมซ์ในความเป็นเจ้าบ้านช่วงหลังพวกเขาก็ค่อนข้างจะเฉียบขาดอยู่แล้วด้วยเล่นในบ้านเนี่ยสามนัดหลังสุดชนะรวดยิงถึงแปดประเอ้ยสิบประตูด้วยกันนะครับในสามเกมเพราะฉะนั้นคู่นี้ผมยังมองว่าโคโลนไม่ใช่ทีมเล่นเยือนดีและเกมนี้ไมซ์ดีพอที่จะเอาชนะโคโลนได้แบบไม่ลำบากปิดท้ายที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเกมคู่ระหว่างนอตติงแฮมฟอเรสต์ครับวันนี้มีคิวเปิดบ้านรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ซิตี้ในรอบสี่ทุ่มครึ่งนะครับอย่างที่ทราบกันดีว่าซิตี้เองก็กำลังเร่งผลงานสุดตัวเพื่อบี้กับจ่าฝูงอย่างอาร์เซนอลนะครับเพราะว่าตัวเองแข่งน้อยกว่าแล้วก็ได้เปรียบนะครับเจอกับ นอตติงแฮมฟอเรสต์ครับทีมในโซนหนีตกชั้นที่ตอนนี้เนี่ยมีแต้มเหนือโซนตกชั้นเพียงแค่อันดับเดียวเท่านั้นนะครับแม้ว่าจะเล่นในบ้านแต่โดยภาพรวมเนี่ยนอตติงแฮมฟอเรสต์ยังเป็นรองค่อนข้างเยอะเกมนี้ฟิลโฟเดนน่าจะฟิตเต็มที่แล้วนะครับดูจากผลงานในเกมที่แล้วที่บุกไปถล่มไบรตันมาก็ดูแล้วไม่น่าจะเจ็บอะไรเท่ากับว่าแมนซิตี้เนี่ยจะขาดแค่เออร์ลิงฮาแลนด์แค่รายเดียวเท่านั้นดังนั้นฟอเรสต์เองเนี่ยไตโวโวนิยี่ก็ยังไม่หายกลับมาบิลลี่โบลี่ก็ยังไม่หายกลับมาผมมองว่าแม้ว่าจะเล่นในบ้านแต่ฟอเรสต์ไม่น่าต้านอยู่ครับคู่นี้ผมชอบแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับเชื่อว่าชนะลุ้นว่าชนะขาดไหมแค่นั้นเองสามคู่เลือกมาคืนนี้ครับเชียร์โบโลญญานะครับในเซเรียอาอิตาลีนะครับเชียร์ แมนเชสเตอร์ซิตี้ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษแล้วก็เชียร์ไมนซ์ในบุนเดสลีกาครับเป็นสามคู่ชอบสุดในคืนนี้ขอให้ท่านโชคดีสวัสดีครับ